สวัสดีครับผมกับผมนายธนกฤต จันนามอม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร แผนการเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนพิเศษ GMAT ครับ กับผมมีความสนใจในด้านไฟฟ้าเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนตัวกำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟฟ้าครับผม แล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์มาลองทำอยู่บ้างครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การขี่ยังไงให้ smooth แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดครับผม เน้นไปที่การใช้ชีวิตประจำวันครับ ส่วนตัวที่โรงเรียนเคยทำหุ่นยนต์เดินตามเส้น แล้วก็หุ่นยนต์ตรวจจับวัตถุครับที่เป็นรถครับผม แล้วก็มีความสนใจด้านไฟฟ้าตั้งแต่เด็กครับ เพราะว่าคุณพ่อเรียนจบไฟฟ้ามาครับผม เจอคุณพ่อสอนเกี่ยวกับไฟฟ้า ตัวแปรไฟฟ้าตั้งแต่อยู่ม.ต้นแล้วครับผม ก็เลยคุ้นชินเกี่ยวกับด้านนี้จึงอยากเข้าค่ายเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ต่อไปครับผม